โอเค มีใครบอกโมโจได้ไหมว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่
สวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ยานแคส ผมชื่อแคส เป็นเจ้าของที่นี่ วันนี้เราจะมาทำ quest ตามล่า impostor กัน อยากขอให้ทุกท่านช่วยแนะนำตัวหน่อย เริ่มจากคุณผู้เฒ่าชุดฟ้านั่นก่อนเลย
สวัสดีทุกคน ฉัน iceking นะ งานอดิเรกคือชอบจับเจ้าหญิงกับแต่งนิยายล่ะ ใครที่สนใจอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ
น่าสนใจมาก ไว้ผมจะลองมาหาอ่านละกัน ต่อไปคุณจ๋อครับ
อย่ามาเรียกโมโจว่าจอนะ โมโจคือ mojojojo อัจฉริยะผู้จะครองโลกใบนี้
ขอประทานอภัยที่เรียกแบบนั้นละกันนะครับ ต่อไปคุณผู้หญิง ฉันคือ jasper ที่แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพอัญมณีดาวแม่ ผู้ภักดีต่อพิงค์ไดมอนด์ ท่าทางจะแข็งแกร่งอย่างที่ว่าจริงๆ ต่อไปคนโด่งคนดังของกาแล็กซี่ เชิญเลยครับ
ข้าคือ vilgax ผู้ปกครองแห่งวิลแก๊กเซีย ผู้ชนะ10 ทิศแห่งกาแล็กซี่ และศัตรูตลอดกาลของ ven10 สัน
ต่อไปคนสุดท้าย ดูมีออร่าไวร้ายมาแต่ไกลเลย งั้นเชิญเลยครับ
ผ่านมาแล้วดินแดนไกลโพ้นข้าโจมมารปีศาจพันหน้าเจ้าแห่งความมืดมิดได้ปลดปล่อยความชั่วอันแสนร้ายกาจ
โอเค ครบแล้วงั้นเรา
แต่เจ้านักรบซามูไรหน้าโง่ผู้ครอบครองดาบวิเศษบังอาจต่อต้านข้า
ท่านจอห์นมานครับ
ก่อนที่การต่อสู้จะสิ้นสุดข้าได้เปิดประตูแห่งกาลเวลา แล้วเหวี่ยงเข้าไปสู่อนาคตแห่งความชั่วร้ายของข้า เจ้าคนเขลาหาทางกลับไปสู่อดีต เพื่อลบล้างอนาคตแห่งความชั่วร้าย
อันนี้พูดจบหรือยัง
จบแล้วโว้ย
โอเค ในเมื่อแนะนำตัวกันครบแล้ว ก็แยกย้ายกันไปทำ quest ถ้าเห็นใครน่าสงสัยหรือเบาะแสอะไร ให้มารีบกดรายงานเลย
งั้นโมโจขอไปก่อนละกัน ไม่อยากอยู่ร่วมกับพวกขี้แพ้
เฮ้ขอไปด้วยสิเพื่อนจ๋อ
หยุดไม่ต้องตาม โอเค ห้องไฟ โมโจจะรีบทำ quest ให้เสร็จแล้วก็จะรีบไปละกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มัน impostor มึงจะแอบมาเชือดกูหรือไงวะ
ใจเย็นเพื่อนจ๋อฉันไม่ใช่ impostor หรอกนะ
โมโจบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเรียกจ๋อ แล้วตามมาทำไมเนี่ย
ก็นายว่าคนอื่นเป็นพวกขี้แพ้ แต่ฉันเจ๋งไงฉันเจ๋งมาอยู่ด้วยกันดีกว่า เราจะได้เป็นคู่วายร้ายที่เจ๋งที่สุดในโลกฮะ
นายก็เป็นขี้แพ้สำหรับโมโจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไป
แต่เขาเจ๋งนะ
เขาเหรอ ใช้คำไม่เหมาะกับหน้าเลย ไปดีกว่า เสียเวลาโมโจ
เสียใจอ่ะ
ทำไมโมโจต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย โมโจควรจะวางแผนสู้กับพวกใหญ่ powerpuff girl สามสาวนั่นสิ ถึงจะถูก
หยุดเลย นายคิดจะไปไหนอะ
เฮ้ยอย่ากล้ามงั้นเหรอหลบไปเดี๋ยวนี้โมโจจะไปไหนก็เรื่องของโมโจ
ฉันคงปล่อยแกไปไม่ได้หรอกไอ้จ๋อ
เฮ้ยจ๋ออีกแล้ว
เมื่อกี้นายหาว่าฉันเป็นพวกขี้แพ้และนั่นมันหยามกันชัดๆมึงตายแน่นอนมึงตายแน่เลยเฮ้ยมึงตายเว้ยไอ้จ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวหยุดนะเราต้องช่วยกันตามหา Impostor สิไม่ใช่มาอัดกันแบบนี้
มึงคิดว่าเฟี้ยวเหรอวะเตรียมตัวโดนจัดหนักได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนไม่จ่ายค่าไฟ เฮ้ยต้องรีบรายงานไม่สิถ้าโมโจรายงานตอนนี้ทุกคนต้องคิดว่าโมโจเป็นคนฆ่าแน่ๆงั้นรีบหนีดีกว่า โมโจจะหลบทำ quest ที่ห้องนี้ไหนดูสิ quest รูดบัตรเหรอง่ายเหมือนปอกกล้วยนี่ดูคนหล่อเท่เขาทำกันอย่างนี้ดู เฮ้ยเดี๋ยว จะเสร็จสักอย่างไหมเนี่ย
ผมเจอศพคุณ jasper ที่ทางเดินอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยอยู่ไหนกัน
โมโจทำ quest อยู่ห้องแอดมินกำลังจะเสร็จแล้วเนี่ย
ข้าอยู่ห้องพยาบาลข้าสอยอุกกาบาต ฉันเห็นไฟดับเลยไปเปิดไฟให้
นี่สรุปกดรายงานโดยไม่มีเบาะแสอะไรเลยเหรอ
ปกติเจอศพก็ต้องกดรายงานอยู่แล้วนี่ครับ
หรือว่าแกจะเป็นคนฆ่าและตีเนียนโหวตประชุมใช่ไหม
ผมจะไปทำแบบนั้นทำไม ฮะตอบดิทำไม ทำไม
ก็เพราะแกเป็นคนเดียวที่ไม่มีพลังวิเศษยังไงล่ะ
แต่ผมเจ้าเล่ห์ไง
เจ้าเล่ห์ไม่ใช่พลังโว้ยแกปล่อยเลเซอร์จากลูกตาไม่ได้ด้วยซ้ำ
แต่ผมทำขนมได้นะ
อันนั้นสั่งแกร็บเอาก็ได้แกแปลงร่างไม่ได้ด้วยซ้ำนายใช้เวทมนต์ไม่ได้ด้วยซ้ำอะ
เฮ้ยนี่มันบูลลี่กันชัดๆฉันเป็นตัวร้ายของ Courage ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ
ก็ตอนแรกกันหมดนะ
ตอนแรก
ใช่ไหม
ใช่ตอนแรกฉันมาตอนศูนย์เหมือนจะไม่ใช่เจ้าเหมียวแฮะ
ดีแล้วโมโจว่าเอามันออกไปเถอะ
มีใครอยากไปทำ quest กับฉันมั่งไม่มี
โมโจทำ quest ใกล้ครบแล้วเดี๋ยวนั่นมันอะไรน่ะ
จอมมารแกกับข้ามีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือการปกครองทุกสิ่งแต่คนที่คู่ควรกับเป้าหมายนั้นได้มีแค่คนเดียวเท่านั้นคือข้า vilgax คนนี้โอ้โหนี่เจ้าจะท้าทายข้างั้นเหรอ แทนที่จะหนีแต่กลับเดินเข้ามาท้าทายข้าจอมมารผู้นี้แทนอย่างนั้นเหรอฮ่าฮ่าถ้าไม่เข้าไปใกล้ก็ฆ่าแกไม่ได้นะสิโอ้โหก็เข้ามาใกล้อีกสิจะได้ฆ่าได้ง่ายๆไง
เฮ้ยปลาหมึกมีกระดูก เห็นได้ชัดว่าเป็นฝีมือจอมมารโมโจเห็นเขาเล่นทีเผลอฆ่าปลาหมึกตอนไฟดับ
เจ้ามาใส่ร้ายข้านะเจ้านั่นแหละที่เล่นทีเผลอ
ไม่สนละโมโจจะโหวตจอมมาร
งั้นข้าก็จะโหวตแกไอ้จ๋อ
เอาละไอ้แกโหวตใคร
เอาละไอ้แกโหวตใครดิ ใจเย็นพวกก่อนจะบวชฉันอยากถามพวกนายนิดหน่อยนะผู้ไหนว่ากำบอลกับมาชาลีใครหล่อและสมควรเป็นพระเอกในนิยายฉันมากกว่ากันเหรอ
ไม่รู้เว้ยโมโจอ่านแต่หนูหิน
<laughs> แต่ข้าอ่านว่ะแล้วนายคิดว่าใครควรเป็นพระเอกคู่กับฟิโอน่าเหรอง่ายๆก็กำบอลไง <laughs>
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย เอ้าทำไมถึงเป็นตาแก่ล่ะ
เพราะฉันไม่ใช่ iceking ไงล่ะ